เย้ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Sunlove นะคะ Sunlove Official นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่channel ของซันนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะซันจะมาเขียนคิ้วนะคะ ของ Merrezca ตัวนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะนะคะ ก็เป็นแท่งมา อันนี้ให้ อันนี้เป็น หัวแปรงแบบนี้นะคะ นี่ อีกฝั่งหนึ่ง นี่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า หัวเป็นแบบ เหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ อุ๊ย สวยค่ะ นี่ นิ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ก็คืออันนี้ซันแต่งหน้ามาแล้วนะคะ หรือแบบเขียนคิ้วนะคะ เติมปากนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเขียนคิ้วกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือแบบว่านิ่มมากนะคะ ขนแปรงก็คือนิ่มดีนะคะ ไม่แข็ง นิ่มดีเลย นี่นะคะ ความแหลมคือแบบดีมากเลยค่ะ ให้หัวคิ้วที่เป็นแบบ อย่างนี้ได้เลย อุ๊ย สวยมาก อุ๊ย สีสวยจัง เพื่อนๆคะ สีสวยด้วยแล้วก็นิ่มมากเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ สีสวย นี่นะคะซันลอง นี่นะคะ คือสวยนะคะ แบบว่า ไม่ต้องใช้ ฝุ่นทับเลยค่ะ คือเขียนแล้วก็แบบสามารถแบบทับเพิ่มได้อีกนะคะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าอยากจะแบบให้เข้มขึ้นอะไรแบบนี้ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ สีสวยมากนะคะ สีสวยมาก แล้วก็นิ่มมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับ Merrezca นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ดินสอเขียนคิ้วในเซเว่นนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ สีสวยนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆเลยนะคะ นี่ ให้ความแบบเกาหลีนิดๆนะคะเพื่อนๆ น่ารัก ตัวนี้นะคะ มาในราคา 149 บาทนะคะ ถูกและดีในเซเว่นนะคะ หาซื้อง่ายด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ซันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าในช่อง Sunlove Sunlove Official นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย